สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยทุกๆคนเลยค่ะ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ วันนี้สาวตุ๋ยก็มีแนวทางลาวพัฒนาสูตรคัดนะคะ 2 ตัวล่างนะคะ 2 ตัวบนล่างนะคะ ของวันที่ 20 เดือน 9 64 มาแบ่งปันนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้พิจารณานะคะ ตัวเด่นนะคะ มีเด่น 4 นะคะ เด่น 4 เด่น 6 และเด่น 9 นะคะ วิ่งรูดนะคะ ส่วนชุดเด่นเนาะ ชุดเด่นนะคะ 9 5 9 6 9 7 7 4 6 4 นะคะ และ 6 7 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันมี 9 1 8 7 นะคะ 2 9 7 1 4 1 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ไปกลับนะคะ ชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ แอดมินก็ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเน้นนะคะ 96 นะคะ 97 ค่ะ 74 เนาะ และ 64 นะคะ ส่วนตัวกันชุดกันเนาะ มี 91 นะคะ 29 71 ค่ะ นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะ จับถูกคู่นะคะ ที่จะออกรางวัลพรุ่งวันนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ